เอาละครับผม อยู่กับ Construction Simulator 2 นะครับ วันนี้ขนรถเข้าบ้านนะครับ หน้างานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านเลย ไฟแดงอีกแล้ว โอเค รอไฟเขียวนะครับ โอเค ไฟเขียวแล้ว เราจะไปซอยไหนนะ ลงซอยนี้ก่อน เพราะผมก็จำทางไปบ้านไม่ได้นะครับ ไม่ใช่จำไม่ได้อะ เอ้ย มาถูกปะวะ เฮ้ย ถูกเฉยเลย เอาไม่ใช่ บ้านเราอยู่ <laughs> นี่บ้านใครวะเนี่ย ตรงนี้ก็ร้านบูมนะครับ นี่จะเป็นโรงงานนะครับ หรือก็อะไรสักอย่าง โอ้ย ไฟแดง ไม่ได้แล้วครับ โดนกินครับผม แยกวัดใจ ไปเลย โอเค นี่นะครับบ้านของเมืองซันนี่ฮิลนะครับ อ่านถูกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราเอารถบดลงกันเลยนะครับ แบบไม่ต้องลงเทรลเลอร์นะครับ ก็กดที่รูป waypoint นะครับ หรือเปล่า แล้วก็บ้านนะครับ เรียบร้อย แล้วก็รถนี่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ